อ่านแม่อ่านเบิดแล้วทีนี้อ่านหน้าใหม่
นะ อย่างว่าเบิ่งว่ามา
อ่านหน้าใหม่ เมื่อผู้เขียนได้ศึกษาพระไตรปิฎก ได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ และภาคเพียรปฏิบัติ ตามแล้วก็ได้เข้าใจเข้าถึง สภาวะธรรม ในความจริงที่เป็นพลัง ผาสุกผ่องใสที่สุด
เออฉีดนี่เรา
ในโลกอันเกิดจากการรู้ความจริงตาม ความเป็นจริง
ไหนหมอฉีดยา
จนถึง ขั้น
เออนั่นแล้ว
ที่สาม
เจ็บเลย
ขั้นที่สามารถ
เออปอก
ดับ กิเลสเหตุ แห่งทุกข์ทั้งปวงได้เป็นลำดับจนเกิดพลังผาสุก ผ่องใสอันเลิศยอดที่สุดในโลก ผู้เขียนได้เข้าใจสภาวะ ว่าเป็นอย่างไร และได้กลิ่นออกมาเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่าย
อันมา
สามารถ
ย้ำไปส่ง3 ทุ่มกับ
สามารถตรวจสอบได้ว่า สอดคล้อง กับพระไตรปิฎก เล่มใด เล่มใดข้อใด แม้ถ้อยคำจะไม่ได้ ตรงกันทีเดียว แต่ เนื้อหา สาระเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เอาละ ใจละ ตอนนี้ละ
<laughs> อ่ะเปิดไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆวันนี้ปื๊ด
ว่าตัวนั้นนั่นเลยอาจารย์หมอเขียว
จ้ะ
รอใจอย่าง ใจเพชร กล้าจน ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ วิถีธรรม กองการแพทย์ทางเลือก กระทรวง สาธารณสุข
อืมไอ้แม่เปิดไปแล้วเปิดไปอ่านต่อไปนะต่อไป
หมอสิเอิ้นเลย
อันนี้ก็ค่ะ
หมอ
หมออื่นก็ไปตามหมอละ
อันเด็กสุมา
จะเอาบททบทวนทำนานี้เลยอันนั้นมันตัวน้อยนี่เริ่มนานี้แล้วแม่
บททวนธรรม คือปัญญาพาพันทุกข์ พาพ้นทุกข์ ที่สร้างจิตวิญญาณ ให้ผาสุกที่สุดในโลก เป็นคัมภีร์ชีวิต พาพ้นทุกข์ กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎก ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการแพทย์ วิถีธรรม กองการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข แค่นี้ละ
อืมเยี่ยมเยี่ยมอีแม่แนะนำตัวในอายุชื่อว่าจังไดอายุเท่าใดค่ะแม่
อายุ 81
81 ปีปื๊ดสายตาเห็นหงซื้อนามสกุลได้แม่
ชื่อนามสกุล
ซื้อหยังเจ้าของน่ะซื้ออีแม่
แม่หนูกันโพธิ์ศรี
โอ้ยอยู่บ้านใดแม่
บ้านหมู่ที่
บ้านออกค่ำนี่ติ
จ้ะ
โอ้ยสาธุค่ะแม่ไปอ่านเด้อจ้ะ
อันยังมือคันนี้หนังสือ
อ๋อ
เรียนนี่ทันได้หลาย
<laughs>